ครับการให้อาหารแต่ละเทื่อก็มีความสุขครับพี่น้องครับ เบิ่งนะครับพี่น้องเด้อ อุ้ยออกมาแล้วครับพี่น้องครับอุ้ยนะครับนี่ภาพแห่งความสุขนะครับครับเดี๋ยวเข้าไป ให้ ลูกไก่กันเลยครับอายุ40มื้อครับ สวัสดีครับพี่น้องครับต้อนรับเข้าสู่ช่อง ผู้จัดการบ้านนอก Channel ครับ สวัสดีสำหรับมือใหม่เลี้ยงไก่บ้านทุกๆท่านครับ คลิปนี้ก็สิพาพี่น้อง มาเบิงลูกไก่ ที่ผม เลี้ยงโดยให้เป็นอาหารเม็ดโปรตีน 21% อย่างเดียวครับพี่น้อง ก็ผ่านมา40มื้อแล้วครับเดี๋ยวเฮาลองเบิง ว่าการที่เฮาเลี้ยงโดยให้อาหารเม็ดเป็นโปรตีน 21% อย่างเดียวเนี่ยเขาสิโตในขนาดใดครับพี่น้องครับ เดี๋ยวก่อนอื่น เบิ่งแฟนกำลังสิให้อาหารไก่ ใหญ่อยู่ครับพี่น้อง อันนี้ก็เตรียมอาหารมาให้เขาก่อนครับ ตอนนี้เขาก็รอ ออกมากินอาหารอยู่ครับ นี่ครับการให้อาหารแต่ละเทื่อก็มีความสุขครับพี่น้องครับ เบิ่งนะครับพี่น้องเด้อ อุ้ยออกมาแล้วครับพี่น้องครับอุ้ยนะครับนี่ภาพแห่งความสุขนะครับ นี่ครับ ให้อาหารเช้ายามใดอาหารแลงยามใดก็มีความสุขครับพี่น้อง นี่ก็เป็นไก่ รุ่น3เดือน2เดือนแล้วก็เดือนครึ่งครับพี่น้อง อันนี้ก็อาหารที่ให้ก็เป็นอาหารลดต้นทุนครับก็มีบางมื้อที่ผสม อาหารเม็ดให้นำนะครับพี่น้องครับ แต่ละตัวก็กำลัง ใหญ่ครับพี่น้องครับกำลังอ้วนท้วนสมบูรณ์ นะครับ ส่วนคอกที่ผมสิพาพี่น้องไปเบิ้งครับ ก็เป็นไก่เพิ่งออกจากคอกอนุบาล ซึ่งผมก็ สิทดลองเลี้ยงเป็นให้อาหารเม็ด อย่างเดียวเลยครับพี่น้องครับ แฟนก็ให้อาหาร พ่อพันธุ์เสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวเข้าไป ให้ ลูกไก่กันเลยครับอายุ40มื้อครับ ก็สิเป็นคอกนี้แหละครับ ครับพี่น้องมาเบิ่งนะครับเด้อ อายุ 40 มื้อครับ นะครับมาเบิ่งตัวพี่น้องครับ อายุ 40 มื้อเด้อครับพี่น้อง ให้เป็นอาหารเม็ดอย่างเดียวก็ใหญ่เร็วครับพี่น้องครับ ขนเขาก็งามนะครับ ขนเขาเป็นเงา งามครับพี่น้อง ชุดนี้ผมก็สิทดลองเลี้ยงเป็นให้อาหารเม็ดอย่างเดียวเลยครับ เพราะว่าเขาก็มีบ่หลายตัวนะครับพี่น้องครับ ถ้ามีหลายตัวให้อาหารเม็ดอย่างเดียวเขาก็เป็นการสิ้นเปลืองต้นทุนครับ ครับ โอ้ ตัวงามๆ 40 มื้อก็ตัวใหญ่เลยครับพี่น้องครับ อ้วนท้วนสมบูรณ์ กินอาหารเก่งครับ จั่งใดคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องครับ กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ครับ เป็นกำลังใจให้กับช่องผู้จัดการบ้านนอก Channel สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ